ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ สวัสดีครับช่างครับ
โอ้สวัสดีครับ
เอ่อชื่อวางไหนน้อ
สร้างวัดครับผม
สร้างวัดเอ่อเฮาอยู่บ้านใดครับ
บ้านวังทองครับ
ตำบล
ตำบลห้วยเตย
ห้วยเตยอำเภอ
กุดลั่งครับ
อำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะ
ครับ
อ่าเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรติดต่อเนี่ย
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
หนึ่งสองเก้าเจ็ด
หนึ่งสองเก้าเจ็ดนะครับเนาะว่ามื้อนี้มีงัวเปิดจักตัวนะครับ
ไปเปิดสองตัวครับ
เปิดสองตัวที่เอามาเบิ่งตัวแรกเบิ่งตัวแรกก่อนเลยตัวแรกเลยครับบัดนี้ อ่าตัวนี้เปิดไว้หลายปานใดครับ
เปิดไปหกสิบเก้าครับตัวนี้
หกหมื่นเก้านะครับเนาะ
ครับ
เอ่อท้องจักเดือนแล้วครับ
ท้องหกเดือนครับ
ท้องหกเดือนเนาะ ความสูงประมาณร้อยสี่สี่สิบสี่สิบสามนะครับเนาะวัดเบิ่งไปครับนี่
วัดเหรอครับ
อ่าสี่ร้อยสี่สิบ สี่สิบสามครับ
ครับ
ร้อยสี่สิบสามพี่น้องครับสาวทองแรกเนาะ
สาวทองแรกครับ
สาวทองแรกตรวจท้องไหมครับ
ตัวท้องเหรอครับมีวิดีโออยู่ครับ
โอ้ตรวจท้องมีวิดีโอนะครับเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอวิดีโอลงไปในนี้นะครับเด้อ
ครับครับ
อ่า อ่าพัวหางยาวพี่น้องครับพัวหางยาวพูดอะ หลากดีนะโอ้กินหญ้าดีเห็นไหม
กินยาดีครับ
หญ้าแบบแห้งๆสิก็กินน้อยเนาะ
กินอยู่ครับ
โอ้ย โบดครบเครื่องนะครับเนาะ
บดครบเครื่องครับอยู่นี่
หูดีจ้ะครับน้อยเนาะ
หูดีครับ
งามงามงามพี่น้องงามเบิ่งเบิ่งถ่ายยกเบิ่งถ่ายยกโอ้ยืนดีอยู่พี่น้องครับพุ่น พุ่น อ่า เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเดี๋ยวผมจะถ่ายทางหลังให้เบิ่ง ตัวนี้ทองหกเดือนกับใบพ่อได้เนาะครับ
เค เอฟ สามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่งมีใบมีหลอดบ่เนาะครับ
นี่ครับ
ใส่ใส่ขอเบิ่งนะครับ โอ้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 อ่ามีใบมีหลอดเด้อพี่น้องเด้อ มีใบมีหลอดครับ เบิ่งเงาหางพี่น้องเบิ่งเงาหาง พุ่นครับเงาหางอ่ะ ได้การนะครับตัวนี้ได้การได้การ พุ่นนะก็เน้นหางยาวความครับพุ่นเบิ่งเลยพี่น้องทางนี้อาจจะย้อนแสงหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ อ่าไหนขอเบิ่งไอ้ใบใบนะครับใบหลอดเนี่ยอ๋อตัวนี้ เค เอฟ สามหนึ่งนะครับเนาะ
เค เอฟ สามหนึ่ง
อืมใบหลอดครบครับพี่น้องครับ เอางามอยู่พี่น้องเปิดไว้หกหมื่นเก้าพันนะครับเนาะ
ครับ
หกหมื่นเก้าพัน ราคานี่ต่อรองได้บ่เนาะ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้สิ เอาผู้ใดมักก็จังจังโทรสอบถามจังต่อรองเอาเนาะ
ครับ
โอ้งามพี่น้องงามงามงาม รายการนี้ตัวนี้ น้ำไตน้ำหยังก็ดีนะครับนี่เบิ้ง อ่ะยกขึ้นนี่หลายยกขึ้นเออน้ำไตก็ดีอยู่สอดปดได้ครับนี่ นมลงนมห้าวนมลงแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
ห้าวนมลงนะพี่น้องครับ อ่า มีตำหนิหยังบ่เนาะครับ
บ่มีนะครับตำนี้
บ่มีตำหนิหยังเนาะครับเนาะอ่า
ขาถอน
อ่าภายนอกก็เบิ้งแล้วนะครับผมเบิ้ง ให้แล้วครับพี่น้องอ่าดูกสวงบ่สุดนะครับขาบ่ถูกบ่ถอนนะครับเนาะ
ครับ
หูบ่สอยหนาบ่เด่นหางบ่ดอกเนาะ
ครับ
อ่าตัวนี้รับประกันทองรับประกันตำหนิพร้อมเนาะ
ครับ
เอาเอา ผู้ใดมักจะโทรมาสอบถามเลยพี่น้องเด้อนะไปเบิ่งอีกตัวหนึงมานี่ โอ้เอาอันน้ำนี่ให้กินอยู่ฝายนี่เลยนะครับเนาะ
แม่นครับให้กินอยู่นี่เลย
โอ้ แม่แม่เท่าเด้ครับแม่เท่านี่เด้ แม่เท่าเด้ไอเปิดไว้หลายปานใดแม่เท่านี่
แม่เท่าเปิดหาที่หาครับ
แม่เท่านี่เปิดหาหมื่นหาเนาะ
ครับ
หาหมื่นหาพันนี่ท่องไหมครับตัวนี้
อันสิพันรอบ วันที่ยี่สิบนี่ครับ
โอ้ผสมตัวใดไปเนาะครับ
ผสมซีไว้แยกเพศครับ
แยกเพศพร้อมหมดดิ
แมนครับ
โอ้ใส่ใส่เบิ้งนะครับใบแยกเพศผมบ่ทันบ่แต่ ผมทายงัวหลายอยู่พี่น้องครับแต่ว่าผมบ่ทันเคยเห็นใบแยกเพศนะครับ โอ้หลอดมันสิเป็นไอ้หยังไอ้
สีเหลืองเลยครับ
โอ้ แม่หยังนอนนี่เนาะภาษาอังกฤษผมอ่านบ่ออกครับพี่น้องแต่ว่าอ่านออกแต่พัดเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับเด้อ นี่ครับเนี่ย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  นี่นี่พี่น้องนี่โอ้มันสิบ่ชัดหน่อย นี่นะครับนี่นี่เป็นอ่า ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับเนาะ แยกเพศ เอาเป็นว่าแยกเพศด้วยพี่น้องเด้อ ตัวนี้บ่ทันบอกง่ายๆว่าบ่ทันพลาดรอบเนาะตัวนี้เนาะ
บ่ทันพันรอบครับ
ความสูงนี่ ร้อยสี่สิบห้าถึงบ่เนาะครับ
ถึงนี่หรอครับ
ประมาณเนาะครับเนาะเอาประมาณร้อยสี่สิบห้าเด้อพี่น้องเด้อบวกลบเอาจากสองเส้นเด้อ
ประมาณ
ก็แข้งขาใหญ่ดีครับแข้งขาใหญ่ดี หางก็งาม นี่ครับนี่นี่นี่ จิ้มดำบ่ครับ ขอบอ่าคลิปหัวบ่ดำปานใดเนาะแต่ว่าจิ้มอ๋อจิ้มดำปื้อเลยพี่น้องครับ จิ้มดำปื้อเลยครับ อ่าเงาหางไงพี่น้อง จิ้มหดละตัวนี่ไหม มันสิไข่อยู่ที่นี่ไหมเอาไปรุ่นเด้อพี่น้องเด้อไปรุ่นเนาะตัวนี้เนาะ
รับรุ่นครับ
ตัวนี้ มี ผมเบิ้งทางนอกเด้อพี่น้องบ่ทันถามว่ามีตำหนิบ่แต่ว่าผมเบิ้งทางนอกนั่นมีหูบินน้อยหนึ่งคอปลายเล็บมือเด้อพี่น้องเด้อ นี่เห็นบ่พี่น้อง จับจับยกขึ้นนะครับมันอันนี้บ่ อ่าให้พี่น้องเพิ่นเห็นย่อย่อหลายย่อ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  เออนี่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 พี่น้องนี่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 เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อครับนี่ อืมเอาปล่อยเลยครับปล่อยเลย ปล่อยเลยครับปล่อยเลย
กินยาฮะนี่
อ่าอ่าตำหนิหมองอื่นบ่มีเนาะครับเนาะ
ตอนนี้หมองอื่นบ่มีหรอกครับ
ครับ
มีอยู่
อ่าดูกสวงบ่สุดขาบ่ทกบ่ถอนเนาะครับเนาะหน้าบ่แดงหางบ่ดอกครับ นี่ครับมีอยู่ปลายหูน้อยหนึ่งแล้วพี่น้องเด้อซ้ำเล็บมือนะครับ เอา แข้งขาใหญ่ครับงวดตัวนี้เนาะ คือจังคือจังงวกระทบพี่เนาะครับเนาะ
ยังว่า
ครับคือจังลูกกระทบพี่น้องครับแต่ว่า
ได้เมียสาวทองแรกนะครับ
อืมเป็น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 สาวทั้งสองตัวนะครับเนาะ
แม่นครับ
อ่าบ่บ่ทันเคยได้ลูกจักตัวเนาะ โอ้ได้การอยู่พี่น้องมาเขาผมแล้วมืดบัดนี้ <laughs> มาเขาเขาผมแล้วมันเลยมืด เอาตัวนี้ผสม ซี วาย แยกเพศไว้เนาะ
ครับ
ซี วาย แยกเพศไว้บ่ทันผ่านรอบ เปิดไว้
เปิดไว้
ห้าหมื่นห้าติ
ห้าหมื่นห้าครับ
ห้าหมื่นห้าพัน เอาพี่น้องตัวราคานี่ต่อรองได้บ่เนาะครับ
ต่อได้ครับ
ต่อได้อยู่เนาะครับเนาะเอาผู้ใดมักตัวใดก็จังมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้ออ่ะจังผู้ใดอยู่ไกลก็ผมก็สิให้รายละเอียดประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้ออันใดก็จัง จังโทรสอบถามเพิ่นเบิ่งเอานะครับแต่ว่ารายละเอียดที่ผมถ่ายเห็นให้เห็นก็นี่ประมาณนี้แหละครับ ก็สอบถามหาตำหนิให้นะครับเพราะว่าผู้เพิ่นอยู่ไกลก็อาจสิบ่ เอ่อบ่ได้มาเบิ่งตัวจริงนะครับแต่ว่าความสูงนี่ความสูงนี่คือสองตัวนี่บ่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบแน่นอนนะครับนี่ บ่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบแน่นอนมีหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับต้องมีแท้ๆล่ะ นี่ครับทั้งสองตัวตัวนี้ก็สูงกว่านี้ครับพุ่นละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าน่าสิได้ครับ นี่ อ่า ทรง ทรงอัน ทรงแต่ละตัวนี่ก็เบิ่งเอาพี่น้องครับนี่ตัวนี้โบด โบดเต็ม อ่า เพราะว่าผมอยากให้เบิ่งให้เบิ่งรายละเอียดทุกตัวนะครับแล้วก็ทุกคลิปที่ผมไปหาถ่ายนะครับ ผมก็จะเน้นรายละเอียดให้พี่น้องนะครับเพราะว่า เอ่อเฮาซื้องัวเฮาก็จะได้แนวดีเนาะพี่น้องเนาะ หม่องใดมีตำหนิมีหยังผมก็บางคนนะครับจังคอมเมนต์เข้ามาว่าสิไปถามให้หยังตำหนิเอาบ่ถามจังไดบ่ถามหมู่เพิ่นสิเวลาหมู่เพิ่นซื้อหมู่เพิ่นสิเฮ็ดจังได มันก็ต้องถามกันตัวบ่ครับถูกต้องบ่พี่น้องนี่ อ่าถามหาหม่องมันอันนั้นอันนี้ส่วนตัวมันจังสิอันนี้ครับนี่มันจัง มันจังโปร่งใสใส่กันครับเพราะว่าผมเป็นสื่อกลางนะถ้าเกิดว่า อ่าพี่น้องผู้ที่ซื้อไปนะ โอ้ยจักว่าไปไทยหยังคันเจ้าบ่ไทยข่อยก็บ่ได้งัวห่างมาคันว่าโทษแบบนี้มันก็ คือผมเป็นผู้ไทยผู้สื่อกลางผมก็คิดนะพี่น้องนะผมก็อยากได้ให้ได้แนวดีนะพี่น้องตัวใดมีตำหนิมีหม่องใด เป็นตำหนิเอ่ออาจสิไป เป็นขาถกขาถอนอยู่พุ่นเจ้าของเพิ่นให้รับผิดชอบนะครับให้รับผิดชอบโดยการ เอางัวกลับขึ้นมานะครับเอางัวกลับขึ้นมานะครับมาแก้ไขกันซะก่อนนะครับบ่แม่นว่าอันนั้นอันนี้นะครับ นี่ผมไปทายคอกใดน่ะคือผมรับประกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่ามันเป็นยังไงก็โทรหาผมก็ได้ครับเดี๋ยวผมสิว่าซอยคุยให้นะครับ อย่างหน่อยก็ส่วนหนึ่งที่ผมอ่า เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ผมสิซอยเหลือเทิงผู้ซื้อผู้ขายได้นะครับพี่น้องครับ เอา ผู้ใดมักตัวใดก็ จังโทรมาสอบถามเจ้าของงัวเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้นะครับพอไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ท้องอยู่
ประมาณกี่เดือนครับ
ประมาณหกเดือนขึ้น
อ๋อประมาณหกเดือนขึ้นนะครับผม สรุปท้องนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ